สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอนะคะไดโนเสาร์ในประเทศไทยนะคะ โดยกลุ่มพวกเรานะคะได้ไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่านะคะ Kinnareemimus นะคะขอนแก่นเอนซิสค่ะ สมาชิกในกลุ่มของเรามีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวทัชนกวันทอง 2. นายอรรถพลเสโส 3. นางสาวสุดารัตน์วิเศษโลหาร 4. นางสาวนิตยาจำปาจูม 5. นางสาวนฤมลพันนาม 6. ข้าพเจ้านะคะ นางสาวนงลักษณ์บุญมากค่ะ ค่ะเรามาดูภาพโครงสร้างโครงกระดูกนะคะของ Kinnareemimus นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นภาพที่อยู่ที่ตั้งอยู่กาฬสินธุ์นะคะ Kinnareemimus นะคะจะเป็นไดโนเสาร์นกกระจอกเทศตัวแรกของประเทศไทยนะคะ จะถูกค้นพบในชั้นหินหวดหินเสาขัวนะคะ ที่อำเภอภูเวียงนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ จะมีความเร็ว จะมีการลักษณะการวิ่งนะคะ รวดเร็วปราดเปรียวนะคะ เป็นเทอโรพอดนะคะ จะเป็นไดโนเสาร์ที่เดินสองเท้านะคะ ไม่มีฟัน ปากเป็นจะงอยนะคะ กินได้ทั้งพืชและทั้งสัตว์นะคะ จะมีขนาดลำตัวนะคะประมาณ 1-2 เมตรค่ะ
ค่ะสำหรับการศึกษาค้นพบนะคะ เราพบกระดูกไดโนเสาร์เป็นครั้งแรกนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2519 นะคะ กรมทรัพยากรธรณี โดยโครงการความร่วมมือด้านบรรพชีวิตวิทยาไทยฝรั่งเศสได้ทำการสำรวจไดโนเสาร์นะคะ บนเทือกเขาภูเวียงอย่างต่อเนื่อง มีการค้นพบกระดูกฟัน และรอยตีนไดโนเสาร์นะคะจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่พบอยู่ในหินทรายหมวดหินเสาขวดนะคะ ยุคเครเทเชียสตอนต้นค่ะ เราพบกระดูกขาไดโนเสาร์นะคะ ชนิดนี้ในหลุมแหล่งหนึ่งนะคะปะปนอยู่กับซากกระดูกของซอโรพอดวัยเยาว์ต่อจำนวนมากนะคะ แล้วก็พบกระดูกอุ้งตีนข้อที่ 3 ที่มีสภาพไม่สมบูรณ์ แต่ก็ยังมีลักษณะด้านข้างที่เด่นชัดค่ะ
ค่ะสำหรับการศึกษา Kinnareemimus นะคะ บัฟฟี่เทานะคะ et al. ปีคศ 2009 นะคะ ได้ศึกษากระดูกหลายชิ้นประกอบด้วยกระดูกหน่าว กระดูกขาหลังท่อนล่าง กระดูกน่อง กระดูกฝ่าเท้า และกระดูกนิ้วนะคะ กระดูกที่พบมีลักษณะยาวเรียวจากลักษณะพิเศษทางกายวิภาคนะคะ หลายอย่างบ่งบอกไดโนเสาร์พวก ออนิโทมิโมซัวนะคะ เป็นสกุลและชนิดใหม่และได้ตั้งชื่อว่า Kinnareemimus ขอนแก่นเอนซิสค่ะ กินรีโมมัสไมมัสมาจากชื่อสิ่งมีชีวิตในเทพนิยายไทยนะคะ ซึ่งมีชื่อเรียกว่ากินรีค่ะ
ชื่อ Kinnareemimus นะคะ ได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกโดยริวอิชิ คาเนโกะนะคะ ด้วยชื่อว่า Kinnareemimus ในปีคศ 2000 นะคะ อยู่ในช่วงที่มีชีวิตจะอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้นนะคะ ประมาณ 130 ล้านปีมาแล้วค่ะ นี่จะเป็นหุ่นจำลองในที่อยู่อุทยานแห่งชาติภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมาดูนะคะ การจำแนกชั้นทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะมีอาณาจักรนะคะ อาณาจักรนิเมเรียนะคะ ไฟลัมนะคะ คอร์ดาต้านะคะ ชั้นซัวโรซีดานะคะ อันดับใหญ่นะคะ ดิโนซอเรียนะคะสำหรับอันดับนะคะ ก็จะเป็นซอริเชียนะคะ อันดับฐานเดโรโปดานะคะ วงออนิทอมมิมีเดียนะคะ สกุล Kinnareemimus นะคะ สปีชีส์ Kinnareemimus Khonkaensis ค่ะ
ครับสำหรับ Kinnareemimus นะครับไดโนเสาร์เป็น สกุลใหม่นะครับของ1 ใน 4ของโลกนะครับที่พบในประเทศไทยนะครับ ซึ่งได้นำไปทำเป็นการ์ตูนนะครับ ในการ์ตูนเรื่องไดโนเสาร์สะออนนะครับ โดยในเรื่องนะครับน้อง ได้ชื่อว่าน้องเปรียวนะครับ ครับเพื่อความเข้าใจนะครับ เราจะมีวิดีโอมาให้ดูนะครับ
กินรีไมมัสขอนแก่นเอซีตัวที่เห็นอยู่นี้ นักบรรพชีวินวิทยาขุดค้นพบกระดูกหลายชิ้นในชั้นหิน หมวดหินเสาขัว บริเวณหลุมขุดค้นพบที่ 5 ในอุทยานแห่งชาติภูเวียง จังหวัดขอนแก่นค่ะ พบทั้งกระดูกหัวหน่าว กระดูกขาหลังท่อนล่าง กระดูกน่อง กระดูกฝ่าเท้า และกระดูกนิ้ว มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเซียสตอนต้น เมื่อประมาณ 130 ล้านปีก่อน จะอยู่ใน กลุ่มไดโนเสาร์คล้ายนกกระจอกเทศ วงออร์นิโธมิโมโซเรียค่ะ ซึ่งมีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลก เท่าที่มีการศึกษาอยู่ในขณะนี้นะคะ และเชื่อว่าน่าจะเป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์กลุ่มนี้ ที่กระจายอยู่ทั่วโลกด้วยค่ะ
น้องเกลียวนะครับ น้องเกลียวนี่ก็คือ Kinnareemimus Khonkaenensis อันเนี้ยเป็นไดโนเสาร์นกกระจอกเทศนะครับ ก็คือ ลักษณะเนี่ย ส่วนของโครงร่างมันเนี่ยเพรียวแล้วก็วิ่งเร็วนะครับโครงกระดูกของมันเนี่ยคล้ายๆกับนกกระจอกเทศเนื่องจากมันเป็นกลุ่มของ ตัวคอร์ดิคิเชียนก็คือพวกที่มีสะโพกแบบ สะโพกแบบนกนะครับ แล้วก็รูปร่างมันเนี่ยก็โครงกระดูกมันจะเพรียวบางมากแล้วก็วิ่งเร็วนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เรียกว่าน้องเกลียว
กินรีไมมัสขอนแก่นเอซีรูปร่างคล้ายนกกระจอกเทศค่ะ การเคลื่อนที่ของมันคือปราดเปรียวคล่องแคล่วมาก มีแขนยาวเพื่อใช้ดึงกิ่งไม้ มือยาวคล้ายตะขอ คอเรียวเล็กยาว ปากเป็นจะงอย แต่ไม่มีฟันนะคะ เดินและวิ่งด้วยสองขาหลัง และอาหารของเจ้ากินรีไมมัสขอนแก่นเอซีคือพืชและสัตว์ค่ะ ลักษณะภายนอกนั้นดูเล็กกว่าตัวอื่นๆ เพราะมีความยาว 1-2 เมตรเท่านั้นเองค่ะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนะครับ Kinnareemimus นะครับ ครับ กลุ่มกับผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ